ตอนที่ความเคลื่อนไหวของกีฬามหาชนอย่างฟุตบอล วันนี้ฟุตบอลทั้งทีมชายและทีมหญิงก็มีการเดินหน้าเก็บตัวฝึกซ้อมนะครับ โดยที่พวกเขาจะมีโปรแกรมพบกับทีมชาติสิงคโปร์ โดยทีมหญิงเนี่ยจะเจอทีมชาติสิงคโปร์ในวันที่ 10 นะครับ ส่วนทีมชายจะเจอในวันที่ 11 นะครับ เดี๋ยวจะไปเริ่มที่ความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยนะครับ ชุดสู้ศึกซีเกมส์ครั้งที่ 33 เวลานี้เพิ่งผ่านการลงสนามนัดแรกไปเมื่อวันที่ 3 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ด้วยการที่เอาชนะติมอร์เลสเตมาได้ 6-1 ทำให้สถานการณ์ในกลุ่ม A ตอนนี้ทีมไทยเนี่ยต้องใช้คำว่าการันตีเข้ารอบไปแล้วมากกว่า 95% นะครับ เพราะว่าผลงานในกลุ่ม A เนี่ยทีมไทยมี 3 คะแนนจากการลงเล่น 1 นัด ขณะที่ทางติมอร์เนี่ยและทางสิงคโปร์เนี่ยแข่งไป 1 นัดไม่มีแต้มนะครับ ส่วนติมอร์อยู่อันดับที่ 2 โดยแข่งไปแล้ว 2 นัด แล้วก็มี 3 แต้ม ดังนั้นเกมวันที่ 11 สิงหาคมนี้ขออภัยครับ เกมวันที่ 11 ธันวาคมนี้กับสิงคโปร์เนี่ยถ้าดูเฉพาะแนวทางทฤษฎีนะครับ ทีมไทยต้องการแค่ผลเสมอนะครับ ก็จะเพียงพอที่จะเป็นที่ 1 ของกลุ่ม แล้วก็จะได้ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ แล้วก็ถ้าเกิดว่าแพ้นะครับ ก็ยังเพียงพอที่อาจจะเป็นที่ 1 เพราะว่าทีมไทยเนี่ยมี head to head ที่ดีกว่าติมอร์ ในขณะที่ขุมกำลังของการฝึกซ้อมแล้วก็การเตรียมทีมของโค้ชวังวันนี้นะครับ ทางโค้ชวังเองก็ได้เสกสรรราตรีเนี่ยเดินทางเข้ามาสมทบทีม หลังจากที่เสกสรรเสร็จสิ้นภารกิจกับทางระยอง FC หลังจากที่เขาได้ลงช่วยทีมในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมากับเกมไทยลีก 1นะครับ โดยก่อนการฝึกซ้อมเนี่ยเสกสรรราตรีก็ได้มีการเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่ารู้สึกดีใจที่ได้กลับมาเล่นกับเพื่อนร่วมทีมอีกครั้ง ตอนนี้ก็จะพยายามทำผลงานให้ออกมาดีที่สุด เพื่อทำให้ทีมชาติไทยไปได้ไกลถึงตำแหน่งแชมป์ แล้วก็ยอมรับว่าในศึกซีเกมส์ครั้งนี้ไม่มีเกมไหนที่ง่ายเลย เพราะทีมทุกทีมต่างก็มีศักยภาพที่ดี และหลายๆชาติทั้งมาเลเซีย อินโดนีเซีย และเวียดนามเองก็ต่างคาดหวังที่จะมาคว้าเหรียญทองในการแข่งขันครั้งนี้ อย่างไรก็ตามนะครับ ก็จะมองไปแบบเกมต่อเกม แล้วก็จะพยายามทำงานให้หนัก เพื่อพาทีมชาติไทยไปจบตำแหน่งแชมป์ให้ได้ เพราะว่าเราห่างจากการเป็นแชมป์ฟุตบอลชายซีเกมส์มาแล้วหลายปีด้วยกัน สำหรับการแข่งขันฟุตบอลชายทีมชาติไทยนะครับ จะลงการแข่งขันในเกมรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม A นัดที่ 2 ซึ่งจะเป็นนัดสุดท้ายนะครับ พบกับทีมชาติสิงคโปร์ที่ราชมังคลากีฬาสถานในวันที่ 11 ธันวาคมนี้ แข่งขันเวลา 1 ทุ่มตรงนะครับ